สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญทุกท่านพ่อพระแม่พระนะคะ วันนี้คุณยายเองก็กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ท่านมาเมตตา อุดหนุนผลไม้ร้านตีน้อยน้องนำโชคนะคะ วันนี้ก็สับปะรดก็มาส่งอีกแล้วนะคะหนึ่งตรง สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อพระแม่พระทุกท่านเลย ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตา อ่าอุดหนุนผลไม้ แต่ละมื้อแต่ละวันให้น้องอิ่มท้อง แล้วก็ได้บุญได้กุศลได้ลงสับปะรด แล้วก็คะแนนที่เหลือก็คุณยายก็จะเก็บทำหลังคาบ้านให้กับแม่จุลินาด้วยนะคะ ตอนนี้คะแนนก็เก็บได้ยอดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ก็ขออวยพรให้พ่อพระแม่พระทุกท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนี้ก็ขอให้ท่านมี อ่าขอให้บารมีช้างบารมีคชสารนะคะ บารมีพระครูประกรรมองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ เทพแห่งความเจริญรุ่งเรือง จงดลบันดาลประทานพรไปปกปักรักษารักษาคุ้มครองนะคะพ่อพระแม่พระทุกท่านขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขกายสุขใจนะคะ อันนี้ก็ขอให้ อาหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา มีความสุขมากๆเลยวันนี้สุขสันต์วันพุธนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ